สัตภาษาฟิลิปปินส์มะนหายุบวิกังฟิลิปปินส์ปลาหมึกยักษ์ย้ายปูกิตาพึ่งบูบูยุกสิงโตเลยอน Ma. Cabalho. Mi. Oso. Pla. Isda. Nocu. Quago. Ua. Toro. Kamelio. Mu. Baboi. La. Asno. Nu. Bubuit. Chang. Gay dia. Selyo ng monghe. Ra. Rhinocero. Guang. USA. Wua. Baka. Jingzhou. Kangaroo. Sữa. Tigre. Tàu. Pagong. Một. Langgam. Thẻ. Kambing. Mèo. Pusa. ผีเสื้อปารุปารโรแกะตูปะฉชลามเปตังหมาอสูก,กุปลาโกะ Mapa. Lobo. Nok. Ibon. Ling. Ungui. Pet. BB. Mang mum. Gagamba. Gagamba. Handa, iluropoda melanoluka, nóc kẹo, picoi, penguin, penguino, Kratai Cunejo cún มโกสุน <Man> ักจ ah. ิ้งจอกโซโรจระเข้บัวยางูอาหาสปลาโลมาลุมบาลุมบา Malay zebra giraffe giraffe Kankau paniki tomen skunk men ปาร์คูพีโนเสือชิตาอเซนนอนิกส์จูเบโตสมาในไห่เนดีนกกระสาซิโกนีเดลไดโนอสา u ์ Dinosauro. Non. ood, po Brokira. Mengpong. Alakdan. Wan. Balina. ชิมแปนซีชิมแปนซีลิงอูรังอูตังอูรังกอตันกอริลลากอริลเล่คิงค่าบูติกิคิงค่า Han Yang Go. Ma Nam. Kabayo Kabayohan. Salmon. Salmon. Malangwan. Langaw. Yung. Lamok. หอยทากโค้ชตะขาอลูพิฮันนกขมินคานาริวนกอินทรีอากิลากระจโอ ปีเป็ดอีกาอูวันกระจอกเทศออสตรกนกยูงปาบูริลฮิปโปโฮิปอปอเมส ุนปากเปิดปล a ต y p ูสนกกระทุงปังอลกระรอกอิสควาย l มีคั้วโลออร์ซ s สมาริ i m ม s นกหัวขวาน ปลาดาวอสเตรอ i ดีอแมงกระพรุนดิค i อหอยมแมลงผู้ตะหงมีแคร์มีร์กัต Koala Fiscaler toast scenarios Salot Folivora Lobster Yulang. Plapiranya. Plapiranja Pirana Nón phị ฮิ гад ์เสือดาวเลโอพาร์โดเมมโมท่ามามิทอสเสือดำแพนเทอร์ลิงลินตา Nạc Lutrine Martin, Martin, mà r Nốc nang nuồn Ta-gạc

ทากลินตังเคตีอีแรงบุยเตอร์อิกวนาบายาวะเมนทะเลสาลอัง,งโกเสือจาก,กัว Panthera onsa. Lin. Pangolin. Plakatong da. Hong. Sisna. Kay Pabo. อย่าลืมกดติดตามช่องของเราหัวกลิมอูตังมากร b ับสคร์อามิงช